ครับ ส่วนอันนี้จะมาแนะนำ LNB ที่มี2ระบบในตัวเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นของ DBY นะครับ ตัวนี้จะเอาไปรับทั้ง C band นะครับ แล้วก็ KU band ได้ด้วยนะครับ ภายในตัวเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ ตัวนี้ก็เป็น LNB รุ่นแปลกๆเหมือนกันครับ ก็คือจะเป็น Single LNB ครับ ค่าของตัวนี้ก็คือ 10600 นะครับ มีค่าเดียวครับ บางตัวนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับของ Preview นะครับ ค่ามันก็จะมี2ตัวนี้ค่าไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่า 11300 ครับ ตัวนี้จะเป็นค่า Universal นะครับ เวลาต่อต้องไปต่อเข้าในระบบนะครับ ระบบก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี LNB 2 ชนิดนะครับ ต่อเข้าที่มัลติครับ Universal กับ Single รวมกันครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง LNB นะครับ เวลาสังเกตเราจะดูตามที่เขาบอกนะครับ ว่ามันเป็นความถี่ตัวไหนก็คือจะเขียน LO frequency ก็คือ 11 11.3 GHz ก็คือ 11300 นะครับ ถ้าเรามีกล่องเราก็จะสามารถเช็คได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องดูตามที่เรามีเคยประสบการณ์นะครับ อันนี้เป็นรุ่นตัวใหม่ครับ อันนี้เป็นตัวใหม่ของ InfoSat อันนี้จะเป็น Single นะครับ LNB ค่าก็คือค่าจะเป็น 11300 นะครับ แต่มี 4 ขั้วครับ ตัวนี้ของ IPM นะครับ มันจะมี 4 ขั้วเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะเป็น Universal LNB ครับ LNB ของ C band ซึ่งจะมีค่าเดียวกันหมดนะครับ ก็คือ 5150 ครับ พวกนี้ อันนี้จะเป็น 2 ขั้วครับ 5150 เหมือนกัน อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ HiSatel ครับ อันนี้เป็นขั้วเดียวนะครับ เป็นทรงกระบอก อีกตัวหนึ่งจะเป็นของ อันนี้ InfoSat นะครับ จะมี 4 ขั้วครับ ค่า LNB ก็ 5150 ทั้งหมดนะครับ ที่เป็น C band แล้วก็มีตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ PSI ครับ เป็นชนิด 2 ขั้วครับ 2 กระบอก ค่า 5150 เหมือนกันครับ C band จะไม่ค่อยมีปัญหาครับ จะมีปัญหาเฉพาะ KU band ค่ามันจะเยอะนิดนึงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ การแนะนำค่า LNB รุ่นต่างๆ ก็จะมีประโยชน์มากนะครับ ถ้าใครไม่ทราบนะครับ จะไม่สามารถเอาไปเซตเข้ากับเครื่องเราได้นะครับ เราจะไม่สามารถรับชมได้ครับ แต่ถ้าหากเรารู้จักค่า LNB ว่ามันเป็นค่าเท่าไหร่ เราก็จะสามารถเซตได้ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ